เพียวเวิร์ค work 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 เพียวเวิร์คเพิ่มผลผลิตคูณสอง
โคตรงามเลย
ปีนี้ป้ากะว่าได้เกณฑ์กว่าเยอะ
ดอกมันจะติดเยอะมาก
ผลผลิตดีสูง
สับปะรดก็ตาสวยได้น้ำหนักดี
มาใช้เพียวมันจะเร็วมันจะออกเร็วฝ่า
เพียวเวิร์คประกอบไปด้วยสารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ฮอร์โมนพืช เพียวเวิร์คช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพและปริมาณดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ข้าวรวงใหญ่ รวงยาวเมล็ดเต็มได้น้ำหนัก ผลไม้ติดดอกติดผลดีขั้วเหนียวลดการหลุดร่วงขยายขนาดสีสวยรสชาติอร่อย มันสำปะหลัง ระเบิดหัวใหญ่ยาวหัวเยอะเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง อ้อย ช่วยให้ปล้องยาวใหญ่เพิ่มค่าความหวาน พืชผักต่างๆช่วยย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวช่วยทำให้น้ำหนักของผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
อย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียวครับ
อย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียว
ถ้าคุณอยากเป็นเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จต้องลองเพียวเวิร์ค work แน่นอนเพียวเวิร์คเพิ่มผลผลิตคูณสอง โปรโมชั่นชุดบำรุงจัดหนักติดดอกออกผลดีเพียวเวิร์คเพิ่มผลผลิตคูณสอง สองขวด พร้อมกับเพียวผงตัวเดียวอาหารพืชครบห้าซองปกติราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ สองพัน บาทเท่านั้นแถมฟรีเพียวพาวเวอร์เพิ่มพลัง three in one จำนวนหนึ่งขวดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับรีบเลยของแถมมีจำนวนจำกัดสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอทเกษตรเพียว